กลับมาอยู่ช่วงนี้แล้วนะคะกับเรื่องดังปังๆค่ะ
ครับ
ประโยชน์ของการดูกีฬาค่ะนี่ดูรายการเราเดี๋ยวก็ได้ประโยชน์นะเนี่ย
ได้ประโยชน์เยอะมาก และโดยเฉพาะการดูกีฬา
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าได้ประโยชน์เหมือนกับเราเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยเลยนะ
อ่า
แล้วก็มีผลต่อสภาพจิตใจที่มันดีขึ้น
ค่ะ
ทำให้เราเนี่ยไม่หงอยเหงาไม่ซึมเศร้า
คือที่พูดอย่างนี้เราไม่ได้พูดกันเองจริงๆนะมันมี
ใช่เขาศึกษามาแล้ว
มีผลการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นซิดนีย์ค่ะที่ออสเตรเลียนะคะเขาบอกว่าขณะที่เรานั่งดูวิดีโอ
ครับ
ของคนที่เขาแบบกำลังวิ่งนะนี่แค่กีฬาวิ่งนะ
เออ
แค่วิ่งเฉยๆเขาบอกอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็การหายใจของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเมื่อนักกีฬาคนนั้นหยุดวิ่งเราก็จะกลับมาเป็นปกติเมื่อเราหยุดวิ่งตามเขาค่ะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะ
เออ
คือเวลาเราดูกีฬาอะไรที่แบบมันตื่นเต้นอะ
ค่ะ
อย่างเช่นเอาที่วิ่งไปแล้วอย่างอย่างสมมติดูฟุตบอลอย่างเงี้ย ตอนที่เขายิงจุดโทษเนี่ย <laughs> มันจะตื่นเต้นอะแบบเหมือนเราลุ้นไปด้วยอะแบบ
เออ
โหใจมันเต้นแบบเข้าเหอะเข้าเหอะอะไรอย่างเงี้ย
มันลุ้นใช่ไหม
ลุ้นน่ะใช่ครับ
แล้วรู้เลยว่าหัวใจเต้นแรงมาก
เต้นแรงมาก
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าการนั่งดูกีฬานี่คือผ่านจอโทรทัศน์นั่งดูทีวีที่บ้านเนี่ยแหละ
อืม
มันทำให้เราแบบว่าคล้ายกับว่าเราเหมือนออกกำลังกายอยู่จริงๆอ่ะ
ถูกต้องครับผมแต่ว่าการดูแบบนี้นะมันก็มีผลต่อการที่แบบเราอยากจะไปออกกำลังกายด้วยนะ
ค่ะ อ่า
อย่างเช่นแบบเราดูกีฬาฟุตบอลอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็อยากแบบนัดเพื่อนๆไปเตะบอลกันหรือว่าเราดูกีฬาต่อยมวยอย่างเงี้ยเราเห็นแบบเอ่อนักมวยเขาแบบหุ่นดีใช่ป่ะหุ่นลีนๆแล้วก็อยากมีแรงบันดาลใจในการที่แบบอยากจะออกไปลำไปซ้อมมวยไปเล่นเวทให้แบบเรากล้ามสวยเหมือนเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าถูกแบบที่การพูดมานี่คือผลการศึกษาเลยนะคะของแบบผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยากีฬานะคะดรแดเนียลแวนค่ะคือเขาบอกเลยค่ะว่าการดูกีฬาเป็นประจำนี่แหละมันทำให้เราอยากรูปร่างดีเหมือนเขา
ใช่ครับ อืม เออ
อยากรูปร่างดีเหมือนกับนักกีฬาที่เราชื่นชอบเช่นอยากไปนั่งดูการแข่งวิ่งมาราธอนอย่างเงี้ยเห็นผู้สูงอายุเราไม่ได้อยากสูงอายุตามนะแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าขนาดเขาอายุเท่านั้นเขายังวิ่งได้เลยอ่ะ
อ่ะ ใช่ไหม
เราแล้วเราล่ะ
เราก็อายุปูนนี้แล้วว่าเราก็ต้องวิ่งได้เหมือนเขา
ใครเหรอคะ
เพราะว่าเราแก่ไปเราจะได้แบบเออร่างกายยังฟิตเปรี๊ยะอยู่ไง
อ๋อ
เหมือนเขาอะไรเงี้ย
เหมือนเขา
ก็ถือเป็นแรงบันดาลใจดีและอีกอย่างหนึ่งคือได้กลุ่มเพื่อนด้วย
น่ะ
โดยเฉพาะคนที่แบบเชียร์ทีมเดียวกันอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
เป็นไหมเวลาที่คุณแบบดูบอลกับเพื่อนแล้วคุณเชียร์แบบสมมติคุณเชียร์ลิเวอร์พูลเหมือนกันเงี้ยแต่คุณไม่ได้ดูด้วยกันนั่นด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
พอยิงเข้าปุ๊บพิมพ์ละ ยิงสวยว่ะ นี่มันมีความแบบ
เออ มีโซเชียล
เออ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเราชนะปุ๊บก็ยินดีไปด้วยกันถ้าแพ้ปุ๊บเอาไงดีวะ รอฤดูกาลหน้าก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปอ่ะ
อ่ะแล้วเคยเชียร์ฟุตบอลที่แบบนั่งอยู่หน้าทีวีเราเชียร์อีกทีมแล้วเขาเชียร์อีกทีมป่ะ
กับเพื่อนๆโอ้ยประจำครับ
แล้วยังไงอันเนี้ยอันเนี้ยได้ไหม
ได้นะได้ทะเลาะกันนะได้
ได้ยังไง <laughs> ไม่ใช่สิ
<laughs> ได้บัฟกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่มันเนี่ยแหละคือมันจะได้สังคมเพราะว่าพอเวลาที่เราแบบว่ามีชัยชนะร่วมกันก็ดีใจด้วยกันแต่ถ้าเกิดว่าอีกทีมแพ้ก็อาจจะเออไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ไม่เป็นไรเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไร
<laughs> มันจะมีแบบข่มๆกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
คงๆแต่มันก็คือเป็นเรื่องน่ารักน่ารัก
เป็นเป็นความแบบสังคมแหละยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
ใช่นะคะคือมันเป็นข้อดีจริงๆคือ
อืม ครับ
ยิ่งโดยเฉพาะบางอย่างอะถ้าเกิดเรารู้จักแบบว่าเออปลอบใจเขาอย่าไปพูดเยาะเย้ยถากถางมันก็
ใช่
ลดการทะเลาะเบาะแว้งได้นะ
บางทีพูดแรงๆคือแบบเลิกคบกันเลยนะบางคนเนี่ย
จริงเหรอ
เพราะฉะนั้นควรจะแบบพูดจาที่แบบว่า
งั้นหรือไม่ต้องนั่งดูด้วยกันปลอดภัยสุด
ผมว่าดูด้วยกันได้แหละแต่ว่าคุณจะมีแบบน้ำใจในกีฬาอะไรเงี้ยนึกออกปะเหมือนแบบ
อืม
คุณเชียร์แมนยูคุณเชียร์แมนยูผมเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างเงี้ย
อย่าเยาะเย้ยเหรอ ค่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนชนะนะเฮ้ยหกนัดแล้วเหรอ
แต่หน้าตาดูเยาะเย้ยมากนะ
แพ้หกนัดแล้วอะคืออย่างนี้ไม่ดีไง
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
แบบเฮ้ย ไม่เป็นไร ฤดูกาลหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าจับ อย่างเงี้ย
อันนี้คือส่วนตัวคือเกลียดกันเองอันนี้คือส่วนตัว
แพ้แล้วพานไม่เหมือนคนแพ้แล้วพานอย่ายุ่ง
เออและสำหรับใครที่มีแฟน
ยังไง
แล้วอยากให้แฟนดูกีฬาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีวิธีการแบบว่ามี
ความสัมพันธ์จะดีขึ้นใช่ไหม
มีเคล็ดลับใช่
อ่าอ่า
แต่ว่าบางอย่างก็ทำให้แบบไม่ดีนะ
ยังไงอะ
เขามีคำแนะนำมาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแฟนเราดูบอลกับเราอะไรเงี้ยหรือว่าเชียร์ทีมเดียวกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือว่า อ่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่มี ทีมเชียร์เลยเริ่มจากศูนย์เลยเนี่ยแนะนำว่าให้เชียร์ทีมเดียวกับแฟนเราผู้หญิงนะ
อ่าเอ้ยแต่สมควร
ใช่ไหม
ก็อ่ามานั่งกับแฟนอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้มีทีมอยู่แล้วอันนี้พูดจริงๆนะคะสมมติว่าคุณอ่ะไม่ได้แบบเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไม่ได้มีทีมในดวงใจมีแค่นักฟุตบอลหล่อๆในดวงใจอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> ก็ก็ให้เลือกเชียร์ทีมเดียวกับแฟนไปเลย
เออ โอ้พูดแล้วแบบว่าหน้าออกมาก
เอามันเป็นเรื่องจริง
แปลว่าคุณดูบอลจากการ
หล่อ
ชอบคนหล่อ
หล่อแล้วเก่ง
เหมือนกันเลยครับหลายๆคนผู้หญิงหลายๆคน
อ่าใช่ผู้หญิงหลายคนเป็นอย่างนี้อะถ้าสมมติว่าไม่มีทีมที่ตัวเองเชียร์ในในดวงใจมาเชียร์ทีมเดียวกับแฟนไปเลยมันจะได้แบบลดการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะเป็นแฟนกันอ่ะนั่งเชียร์อะไรคนละทีมเนี่ยทะเลาะกันง่ายมาก
อืม เชียร์ ทีมเดียวกับแฟนตัวเอง ถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่ไหมคะอ่ะแล้วมีข้อแนะนำอะไรอีก
ลดปัญหาด้วยแล้วก็จะมีนี่ครับไม่จำเป็นต้องแสดงอาการที่แบบว่า เยอะจนเกินไปอ่ะ
อ่า
เพราะว่าคนที่เป็นแฟนกีฬาจริงๆอ่ะเขาดูออก
เขาดูออกเหรอเช่นแบบโอ้ยที่รัก โอ้ยเตะเข้าไปเลยเมื่อกี้คือเกือบมากโหแบบใจตื่นเต้นไปหมดเลยที่รัก
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมเลิกเลยนะ
อ๋อเหรอ เลิกเลย
คือแสดงถึงความไม่จริงใจมากๆคุณก็เออดีใจพอสมควรพอ
อ๋อเหรอเฮ้ยเขาเขาดีใจกับคุณไงเขาแบบตื่นเต้นด้วยอย่างเงี้ยเอาใจอ่ะ
ไม่คุณไม่ต้องทำให้ผมรู้สึกว่าคุณแบบรักผมขนาดที่ว่าคุณต้องแบบดีใจขนาดคือผมยังดีใจนิดเดียวเฮ้ยคุณมาเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห เมื่อกี้แบบหวาดเสียวมาก
อันเนี้ยคืออันนี้คือเยอะไป
อ๋อเหรอ
ก็คือแนะนำว่าไม่ต้องแสดงอาการเยอะจนเกินไปขณะที่เกมกำลังแข่งขันอยู่กำลังแข่งขันกีฬากันอยู่ปุ๊บเนี่ยไม่ต้องถามอะไรที่แบบซอกแซกจนเกินไป
อ่ะ อ่ะ อย่ามาถามแทรกใช่ป่ะกำลังลุ้นอยู่
ใช่จะทำให้การดูบอลของเขาและเพื่อนๆเขาเนี่ยมันอึดอัด
อ่ะสมมติดูอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วอันเนี้ยคนเนี้ยที่เขากำลังจะเข้าไปเขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ที่รักแป๊บหนึ่งได้ปะคือมันกำลังจะยิงเว้ย
เอาเหรอ ไม่แล้วเพื่อนที่ที่ส่งบอลให้เมื่อกี้ส่งดีมากเลยอ่ะคนเนี้ยคือเขาเคยทำแมทที่แล้วก็ทำแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ทำเงี้ยทำงี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวตบนะ
อ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความอึดอัดเว้ย
ตกใจเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
คือเก็บไว้
ใช่เก็บไว้ลองให้แบบเบรกโฆษณาสักนิดนึงหรือว่าพักครึ่งสักหน่อยอะไรเงี้ยค่อยถามก็ได้
อ่า อ่าเขาเขาแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขามาถามช่วงพักนี่ยินดีอธิบายไหมหรือก็ยังหงุดหงิดอยู่
ยินดีครับยินดีครับ
อ๋อยินด
ยินดียินีดี
อันนี้ได้อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะอย่าเพิ่งไปแทรกในจังหวะที่เขากำลังแบบดูอยู่
ใช่ครับ เออนี่ก็เป็นเกร็ดน่ารักเนอะที่แบบว่าแนะนำให้แบบคนที่เป็นแฟนกันเขาดูดูกีฬาด้วยกันได้
น่ารัก ใช่นี่แหละน่ารักสุดๆไปเลยนะคะแต่ว่าเรื่องราวน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะมีเรื่องน่ารักที่เราต้องถามคุณอาต่อใช่ไหม
อืม ใช่ นั่นคือช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้จะมาถามคุณอาพิษณุกันว่า สนามกอล์ฟที่คุณอาพิษณุไปตีมาหลายสนามปุ๊บเนี่ยมีทั้งสนามที่แข่งเมเจอร์
ค่ะ
ก็ดีหรือว่าสนามดังๆก็ดีเนี่ยคุณอาชอบสนามไหนที่สุดเดี๋ยวรู้กันครับ